คุณปอขาว คำเป็ง อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่เกียม หมู่ 1 ตำบลห้วยอ้อ ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณป้อเหน่ง สนแก้ว อดีตเปิ้นก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลห้วยอ้อ บ้านแม่เกียม แล้วก็เป็น สอบต. นะ เป็นของหมู่ที่ 1 ห้วยอ้อนะครับ ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณอรไทย กาวิจา ลำพูน ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณสุกัญญา กาวิจา ลำพูน ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณมาลี เครือคำ จังหวัดลำพูน ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณสดใส โลชมภู จังหวัดลำพูน ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณคำเป็ง ทิพย์ลือ จังหวัดลำพูน ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ชัยวัฒน์ สิงห์ขัน อาจารย์สอนโรงเรียนห้วยอ้อ ห้วยอ้อวิทยาคม บ้านห้วยอ้อครับผม ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณป้อจันทร์ สนแก้ว บ้านแม่เกียม ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณป้อตา สนแก้ว บ้านแม่เกียม ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณจันทร์เป็ง สนแก้ว บ้านแม่เกียม ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณคำปัน ใจดำ บ้านแม่เกียม ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณชุม จันทิมา บ้านแม่เกียม ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณจุ่ม ปัญญาเป๊ะ บ้านแม่เกียม ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณบุญยก สนแก้ว บ้านแม่เกียม ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณ เตียวจอมตัน บ้านแม่เกียม ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณวันดีศรีวิไล บ้านแม่เกียม ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณมาลัย จันเขียว บ้านแม่เกียม ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณทน วันแก้ว บ้านแม่เกียม ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพก็ได้รับเกียรติจากคุณยก จันเขียว บ้านแม่เกียม ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณมาลี การชมพู บ้านผาขัน ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณโย สิทธิเมืองมูลบ้านแม่หีบ ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณบุญมีภูเขียว บ้านตะลุก ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณจำรัด ทินาน บ้านห่องบอนนะครับ ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณจรุน พรหมสากัน บ้านบางเขียน ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณสวัสดิ์อินกลำ บ้านตะเดือ ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณแม่เรียบ ล้อมทรัพย์ บ้านตะเดือ ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณแม่สน พริบไหว บ้านตะเดือ ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณยุพิน ปัญญา บ้านห้วยออ ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณพยอมจุนอุทัย บ้านผาคัน
อยู่บ้านลูกสาวจะลูกมาคุ้นเนาะ ตอนแรกก็มา อยู่คน
ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณบุญไหล อินตะชัย บ้านผาคัน ท่านต่อไปทางคณะเจ้าภาพขอได้รับเกียรติจากคุณแสวง ยินดี บ้านผาคอ คุณตะวันเป่าคำ ไม่ก็ได้ครับ ครับแม่
ไหวป่อย ป่อไป
ครับหลังจากตกแต่งตกแต่ง
ข้าบอกให้เอา เอาเลย พอได้แล้ว
ก็
พอนะ
พาไตร
ผมหาข้าแจ๊ะ
สองชุดครับ
ลงโม่ลงแจ๊ะพาก่อน
ผ่าบ่ผ่าก็ต้อง
แจ๊ะพาก่อน
ผ่าต้องเหรอ
พาต้องแจ๊ะเจ้าด้วย เอาเสื้อขาวหุ้มก็มาก่อน
เสื้อขาวแบบนี้
มันปั้นเลยผมเนี่ย
จะทายก่อน
ผมก็
มันหัวเอาตักใบใส่ถุงไปเนี่ย
จะทายหูก่อน ทายถึงจะแต่ง
ต้องปิดมันก็
โอ้หนูคอหักเลย
ทายหูก่อนมึงทายก่อน
ไอ้แหลวหมด
แล้วมันเหลือก็หรอกว่า ไอ้อย่างไรอ่ะลูกเราเขาปั้นกันใหญ่อย่างเงี้ย
คือเปียว ใส่รองเท้าเหมือน
อย่างเดิมนะอย่างสูตรทำงานเลยนะ
ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ
แต่จะเปลี่ยนนี่
มาเลยไม่ได้เปลี่ยนเสื้อ
จะเปลี่ยนหาว่าเสียงกาบ
แต่งดอกเลย
อย่างนั้นคนนั้นเนี่ย
แต่งดอกเลย
เปลี่ยนเป็นไอ้โลกขาว
แต่งแล้วมึงเอาไม่
เอาโต๊ะเข้าไปงานเลย
ออกถ่ายเถอะจัด
ถ่ายก็เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยไปเลยไป
หันชัดๆเด้อ
เอาใส่เข้าไปใคร
เอามาตั้ง
อาจารย์วิชา
ไปในเตียงยืนฮะเนาะ
ครูอำนวยการ
เนี่ย
โรงเรียน
แค่นั้นเนี่ยเป็นหมอบเนี่ยมาเนี่ยพอละ
บ้าน กระผมขอกราบอาราธนา พระคุณเจ้า พระอธิการศรีสิริธรรม ชุดที่สองกระผมอาราธนาพระคุณเจ้าพระสุรินทร์ทิตยาโน เจ้าอาวาส วัดบ้านหนึ่งเป็นองค์ยนาสายที่สองครับผม
แต่เกียบมาถอดเพ่ แต่เกียบมาถอดเอาเพ่เนี่ย มาถอดเอาชูเพ่กัน
ครับขอเชิญท่านผู้มีเกียรติมาอนุโมทนาด้วยกันครับผม
อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจวัตสังขาราอุปาทาวายธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจวัตสังขารา อุปาทาวายธรรมิโน อุปาจิตวานิโรสันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับ เรียบร้อยแล้วนะ คณะเจ้าภาพ
ถ้าคุณทำหมอนั่น เดี๋ยวคุณมามอบไปเต้
ที่เกียรติมาทอดผ้าไตรบังสุกุลวันนี้ เป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องทุกคนในงานฌาปนกิจศพ
อาจารย์เขาไม่ทันแล้ว
อโหสิกรรม ปะปาปัง วินาสสันตุ
สวนขายยา ถ่ายกับตั้งหน้า
วัดนี่ก็ได้ โอ้
วัด